สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ก็มาเจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้ นะคะ เราเจอกันในคลิปโค้งสุดท้าย 2 ตัวล่างประจำงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 เนาะไม่เป็นทำคลิป หลายรอบแล้วไม่สำเร็จคุณผู้ชม เพราะว่า พื้นที่จัดเก็บมันเต็มเนาะแล้วคลิปมันก็ ตัดออกนะคะ ก็ก่อนจะชมคลิปก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะ เพราะว่าขาตั้งกล้องมันจะเห็นไม่เต็มนะคุณผู้ชมไม่เป็นตั้งไม่เป็นเนาะ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางคิดทางคณิตศาสตร์ เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้ง ขอให้ทุกท่านโชคดีและถูกรางวัลกันทั่วหน้านะคะ เฮงๆรวยๆนะก็ตามที่แม่เบนให้ สองตัวล่างไปเนาะ สองตัวล่างนะก็มันมีหลายตัวนะคุณผู้ชม แต่ที่เห็นที่เขียนไว้มันมีเด่น1 3 3 1 6 3 6 3 3 6เนาะ ทีนี้ตัวเด่น ที่น่าจะเป็นไปได้มันก็มี63กับ36เนาะคุณผู้ชมเพราะว่าเลขวิ่งมันเด่นที่เลข6กับเลข3นะคะ มันจะมาทั้ง2ตัวไหมนะก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ทีนี้ สำหรับ อันนี้คือที่ไม่เป็นลงคลิปให้ไปตั้งแต่นานแล้วนะคุณผู้ชมตั้งแต่ต่องวดเนาะ นะคะ ทีนี้เรามาดู เด่นหลักสิบ มันมี1 2 3 4 5 6 7 8 9สูตรเนาะ มันเด่นที่เลข3นะคุณผู้ชมเลข3แล้วก็เลข8นะคะ ทีนี้3กับ8นี่มันจะมาไหมนะคุณผู้ชม3กับ8นี้มันจะมาไหมนะคะ เดี๋ยว ถ้า3ไม่เป็นเอาปากกาไปไว้ไหนไม่รู้ ถ้า3กับ8มันเป็นตัวเด่นมันไม่มามันก็จะมาเลข6นะคุณผู้ชมหรือไม่ก็เลข2เนาะ ทีนี้ เลข3เด่นที่สุดกับเลข8รองลงมาเลข6 2 1ทีนี้หลักหน่วยล่างนะคะหลักหน่วยล่างนี่ค่อนข้างจะ แม่นหน่อยนะคุณผู้ชม มีงวดที่ผ่านมานี่เนาะมันพลาดไปนะมันเข้าที่เลข0นะคะแต่ว่าเด่นหน่วยล่างที่สุดก็คือเลข5เนาะ เลข5มันมี1 2 3 4 5 6 7 7สูตรเลยนะ ทีนี้ ถ้ามันเด่นที่เลข5มันก็จะมา35 85 65 25 15นะคะ ก็ตาม2ตัวล่างที่ลงให้ไปเนาะ มันก็จะมี ชุดนี้ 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 ชุดนี้เลยนะ เดี๋ยว แม่เบนจะ เขียนให้ใหม่เนาะคุณผู้ชม ก็ขออภัยด้วยนะคะอาจจะเขียนลวกๆเนาะ มันก็จะมี 15 35 85 65นะคะ อันนี้คือเด่นเนาะ เด่น ทีนี้หลักหน่วย ล่าง4เนาะ1 2 3 4 4สูตรนะคะ หลักหน่วยล่างที่เป็น3 1 2 3 4 4สูตรเหมือนกัน หลักหน่วยล่างที่เป็น2 1 2 3 4เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็ เด่นนะคะ6 2 6 9นะคุณผู้ชม63เนาะ64นะคะ เพราะว่ามันเลขวิ่งมันมีเลข6กับเลข3ทีนี้ส่วน ที่เด่นที่สุด ก็จะมีตัวนี้ กับตัวนี้นะคะ เผื่อมันมาตัวกลับอาจจะมา36ก็ได้เนาะคุณผู้ชม โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็มาเจอกันกับสรุป2ตัวบน2ตัวล่าง2ตัวบน3ตัวบนด้วยนะคุณผู้ชมแม่เบนก็ ทีนี้63 64แต่ใครถ้าจะใครจะเล่นเลขวิ่งเนาะ ก็มองไปที่เลข6แล้วกันนะคุณผู้ชมเลข6จะเด่นมากเลยนะคะแต่ว่ามันไม่รู้จะมา6อะไรนะคะ วิ่งล่างเนาะ6 ตัวนี้ด้วย 4 2ส่วนตัวรองนะคะรองก็คือพวก6 6 1รองนะคะก็6 1 6 3 9เผื่อเลข6มันมาเลข9เนาะ39 89นะ29มานี้นะคะ อันนี้ก็คือสรุปให้นะคะคุณผู้ชม สรุปนะคะ สรุปเนาะไม่จะเป็นเอากระดาษมาครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันกระทันหันคุณผู้ชมมันทำคลิปยากนะคะ คลิปมันเด้งออกนะคะ ก็ อันนี้นะคะที่วงนี่ก็คือ ตัวนี้ด้วยนะ รองก็คือมีพวกนี้แหละ85 85ไม่เป็นชอบที่เลข6นะคะเพราะว่าเลขวิ่งทั้งวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างแล้วก็วิ่งล่างนะคะมีเลข6นะคะ ทีนี้เลข6แล้วก็เลข3นะคุณผู้ชมตัวไหนจะมา3 3มัน ดับบนด้วยมันอาจจะมาล่างก็ได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะขอ มาสั้นๆแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่าไม่เป็นต้อง โหลดคลิปมันก็ช้าเพราะว่าเน็ตเราช้านะคะ ก็ฝากคำเตือนอีกรอบแล้วกันเนาะ นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยคลิปนี้เป็นเพียงหลักการคิดทางคณิตศาสตร์เพื่อหาความน่าจะเป็นใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งขอให้ทุกท่านโชคดีและถูกรางวัลกันทั่วหน้านะคะ เฮงๆรวยๆแล้วก็นะคะ สำหรับ อันนี้ก็คือหลักสิบล่างสูตรใหม่เนาะงวดที่แล้วมันเข้าที่เลข7นะคะ ทีนี้ถ้าสูตรนี้มานะคะคุณผู้ชมมันก็มี2 2 3 2 3 4นะคะ ก็ให้คุณผู้ชมมองไปถ้ามันไม่มา5มันก็มาเลข6เนาะ2 6 3 6 4 6นะ2 6ไหนล่ะ 2 36เอาแล้วเนาะ46 46มันเคยมาแล้วนะคุณผู้ชม มันก็เป็นไปได้มันอาจจะมาตัวกลับก็ได้เนาะ แต่ว่าเลขนี้นะเลขนี้กับเลขนี้นะคะ3ตัวนี้เนาะ65 69 63นี่น่าจับตาที่สุดนะคะ ว่า60เพราะว่าหลักหน่วยมันมี0อีกมันจะมาอีกไหมเลข0นะ หลักหน่วยล่าง1หรือว่ามันจะมาเลข1คุณผู้ชม62 62เนาะ62นี้นะคะ32นะคะ นี่เลยนะคุณผู้ชม เนี่ย62เพราะว่าเลข2 1 2 3 4 6 2 3 2นี่นะคะ ให้มองที่เลข6นะคุณผู้ชมเป็นตัวเด่นนะมี6นะ หลักสิบที่เป็น6เนาะเพราะว่าเลขวิ่งมันมีทั้ง3มีทั้ง6มันจะมาทั้ง2ตัวไหม ถ้ามาทั้ง2ตัวก็ให้มอง63กับ36อย่าลืมกลับด้วยนะสำหรับ2ตัวนี้นะคะนอกนั้นก็คือ69กับ65ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปมันจะโหลดยากเพราะว่าแม่เบนต้องสรุป2ตัวบนกับ3ตัวบนด้วยนะวันนี้เพราะว่าวันนี้วันที่28แล้วนะคะได้สัญญาไว้แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะ ถ้าใครจะเล่นเลขวิ่งก็เล่นเลข6ได้เลยนะคะ6 6 6 6เนี่ย65นะมัน65เลยนะ65 63 69 62ด้วยนะ แล้วฝากอันนี้ฝาก67เนาะเพราะว่า ฝาก67นะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ ก็นอกนั้นก็เป็นตัวรองนะคุณผู้ชมตัวเด่นๆมันก็จะมี65 63 69 64 67 36 62ด้วยนะคะ เพราะนอกนั้นก็เป็นตัวรองๆไปเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะเดี๋ยวมันโหลดยากเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันต่อเลยนะสำหรับสรุป2ตัว บนและ3ตัวบนนะต่อเลยนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอีก2วันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะแม่เบนก็จะ เส้นเจ้าที่นะก็เป็นธรรมเนียมของแม่เบนทุกงวด ที่จะ เส้นนะคุณผู้ชม เส้น ในบ้านแล้วก็เส้นข้างนอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ